มาแล้วเป็นประเภทเรือยาวสตรีเขาบอกว่าผู้ชายพายเรือผู้หญิงยิงเรืออันนั้นคือสุภาษิตเก่าสุภาษิตเดิมผู้หญิงไทยสมัยนี้ใจก็ไม่แพ้ผู้ชาย
สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้พวกเราขอนำพาทุกท่านไปทำภารกิจตามหานักสู้กลุ่มหนึ่ง ที่มีความเกี่ยวโยงกับประเพณีสำคัญ โดยต้องเดินทางไปยังต่างอำเภอ ซึ่งอยู่ห่างจากตัวจังหวัดอุดรธานีประมาณ สามสิบ กิโลเมตร เป็นอีกหนึ่งอำเภอที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมประเพณี และสถานที่ที่สำคัญที่รอให้ทุกท่านไปพบและได้สัมผัสกัน
ก่อนที่เราจะเข้าไปเจอกับนักสู้ของเรานั้น ก็ขอแวะเติมพลังกันก่อน บรรยากาศตอนเช้าแบบนี้ เรามักจะพบวิถีชีวิตของผู้คนที่ดูเรียบง่าย นับเป็นมนต์เสน่ห์อย่างหนึ่งของที่นี่เลยก็ว่าได้ กุมภวาปี หรือที่คนเฒ่าคนแก่เรียกกันว่า เมืองหม้อ คำว่าหม้อมาจากลักษณะของสายน้ำที่คล้ายกับหม้อที่อยู่หน้าศาลเจ้าปู่ย่า จึงได้เรียกขานต่อๆกันมา โดยลำน้ำที่ไหลผ่านนั้นก็คือ ลำน้ำปาว
วิถีชีวิตผู้คนสมัยก่อน ถือว่ามีความผูกพันกับสายน้ำมาอย่างยาวนาน มีการทำไร่ ทำนา และตั้งถิ่นฐานอยู่ใกล้แหล่งน้ำ เพื่อใช้ประโยชน์ด้านต่างๆ แม่น้ำปาวเปรียบดังสายเลือดที่หล่อเลี้ยงสรรพชีวิต เป็นต้นกำเนิดวิถีวัฒนธรรมของผู้คนสองฟากฝั่ง ลำน้ำปาวเป็นลำน้ำสายหนึ่งของลำน้ำชี มีต้นน้ำอยู่ที่อำเภอหนองหาน อำเภอกุมภวาปี อำเภอศรีธาตุ และอำเภอวังสามหมอ น้ำที่ไหลเรียบและไหลระเรื่อย ความอ่อนโยนของลำน้ำปาว สร้างความสวยงาม และสื่อถึงความอุดมสมบูรณ์แก่สรรพชีวิต ถือเป็นเสน่ห์ของอำเภอกุมภวาปี และอีกหลายอำเภอในจังหวัดอุดรธานี
สายธารไหลประสาน สะพัดผ่านสองฟากฝั่ง แผ่นดินลุ่มน้ำดัง สายเลือดหลอมประเพณี สายธารที่หลั่งไหล หล่อเลี้ยงไปตามวิถี ผูกพันกับชีวี คนท้องที่ดำรงแดน น้ำปาวยังล่องไหล คือน้ำใจบ่ขาดแคลน รวยรินทั่วถิ่นแดน ถึงเมืองแมนมิ่งมณฑล ลำปาวดั่งโลหิต เลี้ยงชีวิตทุกแห่งหน ก่อเกิดวิถีตน วัฒนธรรมอย่างยาวนาน
และแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะได้พบกับนักสู้ลุ่มน้ำปาว ที่เราตามหานั่นก็คือ ชาวบ้านที่ร่วมลงแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ถ้าพร้อมแล้ว เราไปรู้จักกับพวกเขากันเลยค่ะ
เริ่มต้นก็จะเป็นเรือหาปลานะครับ เริ่มต้นจุดเริ่มต้นเป็นการแข่งกันจากเรือหาปลา มาตั้งแต่ สมัยปู่ย่าตายายพุ่นแข่งกันที่ก็แข่งกันอยู่สนามศาลเจ้าปู่นะครับ อยู่เขตอำเภอ ต่อมาก็ขยับลงมา มันหลายต่อหลายก็มาแข่งกันจาก สนามอบต.กุมภาวา นะครับเขตบ้านปอ แล้วก็มาแข่งกันอยู่เลาะ ตามสายน้ำนะครับ เป็น เป็นประเพณีของ คนเขตลุ่มน้ำนะครับเพิ่นก็แข่งกันมาจั่งซี้ ต่อมาก็พัฒนาก็เป็นเรือใหญ่เรือยาวขึ้นมา
เมื่อฤดูน้ำหลากในเดือนเก้า ผู้คนเฝ้าเต็มฝั่งทั้งซ้ายขวา นัดร่วมแรงเว้นว่างจากไร่นา มุ่งตรงมาฝึกซ้อมมิออมมือ ลำเรือนั้นทำด้วยซุงขุดเป็นร่อง เมื่อคนมองเพรียวเหมาะใช้แข่งขัน ในลำหนึ่งมีฝีพายนั่งคู่กัน โดยรวมนั้นสี่สิบคนพาเคลื่อนไป เทพหงส์คำอำเภอกุมภวา ตระการตางดงามในธารใส แล่นละล่องตามลำปาวอย่างว่องไว หมายคว้าชัยไว้ชื่อระบือนาม
ก่อนที่จะทำการลงแข่งขันจะต้องมีการไหว้ครู เพื่อเบิกทางให้ได้รับชัยชนะในการแข่งขัน โดยพิธีกรรมจะจัดทำคล้ายกับการไหว้แม่ย่านาง มีการบอกกล่าว เพื่อช่วยให้การแข่งขันลุล่วงไปได้ด้วยดี
พอวันงานผู้คนต่างหลั่งไหล มาร่วมใจร่วมงานเต็มถนน ขบวนแห่และนางรำหลายตำบล ได้เคลื่อนพลสู่สนามโดยเร็วพลัน รถหลายคันถูกตกแต่งอย่างสดสวย ประดับด้วยถ้วยรางวัลจัดแข่งขัน ศึกแห่งเจ้าสายน้ำพร้อมประชัน ลำไหนกันจะชนะได้รับชัย พายเรือยาวสามสิบคนร่วมลงแข่ง ทุ่มเทแรงกายใจหวังไว้ชื่อ บึดจ้ำบึดส่งเสียงให้ระบือ ก้องเลื่องลือสองฝั่งลำน้ำปาว น้ำกระเซ็นฝีพายเร่งทวนจ้ำ เสียงเชียร์ย้ำส่งกำลังทั้งหนุ่มสาว สามัคคีพร้อมเพรียงดังเกรียวกราว ให้ลือฉาวทั่วคุ้งมุ่งสู่ชัย เปรียบฝีพายเป็นเครื่องยนต์ของเรือแข่ง นายท้ายร่วมส่งแรงจังหวะให้ นายหัวเรือรักษาสมดุลไป หลอมรวมใจเหนียวแน่นเป็นหนึ่งเดียว แข่งเรือยาวประเพณีแห่งสายน้ำ เรือหลายลำร่วมสืบสานสัมพันธ์เกี่ยว ขอเชิญชวนท่านทั้งหลายมาท่องเที่ยว ร่วมกลมเกลียวอนุรักษ์วัฒนธรรม